ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวความรักของสาวชาวกรุง ที่ใฝ่ฝันอยากจะทำไร่ อยากจะเป็นเจ้าของฟาร์ม และเธอก็ได้เข้ามาทำงานในฟาร์มแห่งนี้เมื่อเธอเรียนจบ และได้มาเจอกับพระเอก ซึ่งทำงานอยู่ที่นี่ก่อนแล้ว และเขาเองก็เป็นหุ้นส่วนใหญ่ของฟาร์มแห่งนี้ด้วยนะคะ และเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นอีก เพราะเขาคืออดีตคนเคยรักของพี่สาวเธออีก เอาล่ะสิคะ เรื่องราวจะเข้มข้นสนุกแค่ไหน เราไปติดตามกันเลยค่ะ นพวรรณค่อยๆเดินเลี่ยงขึ้นข้างบน เมื่อพบว่าในห้องรับแขกมีพี่สาวกับเพื่อนชายรูปหล่อคนล่าสุดนั่งอยู่ ความจริงหล่อนไม่จำเป็นต้องหลบเลี่ยง แต่เพราะไม่ชอบหน้าเขาเท่าไหร่ ก็เลยไม่อยากพบ ไม่อยากพูดทักทายด้วย ยายนพเป็นคนขวางโลกแบบนี้ล่ะค่ะ นีรนุชพี่สาวของนพวรรณมักบอกเพื่อนๆของหล่อนเช่นนี้ เมื่อมีใครถามว่านพวรรณเรียนอะไรอยู่ มีอย่างที่ไหนคะ เป็นผู้หญิงแท้ๆแต่ไปเรียนเกษตร แถมตัวเองก็เป็นคนกรุงเทพ แล้วก็ยังไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองสักไร่ นีรนุชพี่สาวคนสวยของหล่อน ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของโรงแรมใหญ่ และความสวยของพี่สาว ทำให้มีเพื่อนชายมากหน้าหลายตา และดูเหมือนว่าเจ้าหล่อนจะขี้เบื่อไม่น้อยทีเดียว ถึงได้เปลี่ยนเพื่อนชายเป็นว่าเล่น ในรอบปีที่ผ่านมา นพวรรณเห็นเพื่อนชายของพี่สาวเป็นคนที่สามเข้าให้แล้ว และหล่อนก็คร้านที่จะเข้าไปทำความรู้จัก เพื่อให้พี่สาวของหล่อนพูดประโยคเดิมๆอีก ในสายตาของพี่สาว นพวรรณถูกมองว่าเป็นคนไม่เอาไหน ขวางโลกไปนั่นทีเดียว ดีแต่พ่อกับแม่เข้าใจลูก และให้อิสระกับลูกทุกคนเต็มที่ในเรื่องการเรียน ต่อไปลูกๆก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ถ้าใครต้องการเป็นอะไรก็เลือกเอง เมื่อผิดพลาดจะได้ไม่ต้องโทษคนอื่น พ่อเคยบอกเช่นนี้ เดี๋ยวนี้เขามีงานให้ทำเท่าเทียมกันแล้วล่ะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย งานอะไร ถ้าเป็นงานที่เราชอบทำก็ได้ทั้งนั้น แม่ให้กำลังใจ แต่วันนี้นพวรรณกำลังตกงาน หลังจากที่หล่อนเรียนจบมาได้หลายเดือนแล้ว กิจวัตรประจำวันของนพวรรณแต่ละวัน คืออ่านหนังสือสมัครงาน และออกไปสมัครเป็นหลัก และมีเวลาว่างก็กลับมานั่งอยู่ในห้องส่วนตัวนี้ หญิงสาวคลี่ผ้าผืนใหญ่ที่หล่อนปักค้างเอาไว้ออกมาดู ผ้าผืนใหญ่สีขาวสะอาดที่หล่อนปักลวดลายด้วยเส้นไหมหลากสีงดงาม นพวรรณยังไม่รู้หรอกว่าจะเอาผ้าผืนนี้ไปทำอะไร และหล่อนก็ยังไม่รู้ว่าจะใส่ลวดลายสีสันอะไรลงไปบ้าง หญิงสาวยิ้มอย่างพอใจ เมื่อมองผลงานที่เสร็จไปบ้างแล้วเป็นบางส่วน หล่อนปักผ้าเป็นรูปท้องทุ่งที่มีฝูงสัตว์ มีต้นไม้ดอกไม้ป่า รวมไปถึงฝูงนกกาที่บินอยู่บนท้องฟ้ากว้าง มีภูเขาแลเห็นลิบๆอยู่ไกลๆ ใครจะเชื่อว่านพวรรณมีฝีมือเรื่องงานเย็บปักถักร้อยเช่นนี้ แม่เองยังไม่เชื่อว่าหล่อนจะทำได้ เพราะนพวรรณเรียนเกษตรกระมัง ที่ใครๆก็คิดว่าหล่อนจะต้องเป็นคนแข็ง และไม่สนใจเรื่องความสวยงาม ที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนประณีตแต่อย่างใด แต่นพวรรณเท่านั้นที่รู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไร หล่อนฝันถึงชีวิตที่อิสระอยู่ในทุ่งโล่งๆ อยากทำงานที่ได้อยู่กลางป่ากลางไร่ อยู่ท่ามกลางต้นไม้และฝูงสัตว์ มันเป็นความฝันมาแต่เยาว์วัยแล้ว และหล่อนก็ทำได้สำเร็จแล้วครึ่งหนึ่ง หล่อนเรียนจบในสาขาวิชา ที่จะออกไปทำงานที่หล่อนใฝ่ฝันได้ เพียงแต่หล่อนยังหางานที่จะทำไม่ได้เท่านั้นเอง เกือบทุกที่ปฏิเสธเพราะหล่อนเป็นผู้หญิง เขากลัวว่าหล่อนจะไม่สะดวกในการทำงาน หากต้องออกไปต่างจังหวัด ทั้งๆที่หล่อนไม่เคยมีข้อจำกัดใดๆในใบสมัครเลย หญิงสาวลูบไล้ลายปักอันละเอียดอ่อนงดงามนั้นอย่างเบามือ มันเป็นงานละเอียดอ่อนที่ต้องใช้ความอดทน และเวลาทำไม่น้อย แต่หล่อนก็ทำได้ เพราะมันเป็นงานอดิเรกที่ช่วยให้จิตใจเป็นสมาธิได้อย่างดี ความจริงนพวรรณมีงานหลายอย่างที่หล่อนเรียนเอาไว้ระหว่างเรียนเกษตร ไม่ว่าจะเป็นงานเย็บปัก ทำอาหาร ไปจนถึงเรียนวาดรูป และหล่อนจำได้ว่าพี่สาวคนสวยของหล่อนบอก เพราะยายนบไม่มีเพื่อนชายมาสนใจต่างหากค่ะ ถึงต้องใช้เวลาไปทำอะไรอะไรแบบนั้น ที่พี่สาวของนพวรรณว่าให้เช่นนี้ ก็เพราะแม่ต่อว่าหล่อนไม่เคยมีเวลาอยู่กับบ้านในวันหยุด และใช้เงินเปลืองเรื่องเสื้อผ้าและเที่ยวเตร่ นพวรรณเป็นคนใจเย็น และไม่ค่อยถือสาคำพูดของพี่สาว หล่อนได้แต่ยิ้มยิ้ม เมื่อได้ยินพี่สาวพูดเช่นนั้น เราอย่ามาแก้ตัวหน่อยเลยยายนุช น้องน่ะ ก็ใช่ว่าจะขี้ริ้วขี้เหร่เสียเมื่อไหร่ เขาไม่สนใจเรื่องเดียวกับนุชต่างหาก แต่เขาสนใจใฝ่หาความรู้ใส่ตัวต่างหากล่ะ แม่แก้ตัวแทนลูกสาวคนเล็ก ทั้งๆที่เจ้าตัวไม่ปริปาก นพวรรณคิดว่าหล่อนเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่ง หล่อนไม่ได้สวยน้อยกว่าพี่สาวเท่าไหร่ เพียงแต่หล่อนไม่ได้แต่งตัวเก่งเท่าพี่สาวเท่านั้นเอง นีรนุชแต่งตัวเก่งไปเสียทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องเสื้อผ้าเครื่องประดับ ในขณะที่นพวรรณแทบจะไม่แต่งตัวเอาเสียเลย ในสายตาของพี่สาว แต่หล่อนก็ใช่ว่าจะปล่อยตัวมอมแมม หรือทำตัวโทรมๆหรอก เพียงแต่นพวรรณมักแต่งตัวในสไตล์เรียบๆ เก๋เป็นตัวของตัวเองเสมอ เสื้อผ้าของหล่อนจะเลือกแบบเรียบๆ แต่เน้นที่เนื้อผ้าต้องดี และมีคุณภาพใช้ได้นาน นพวรรณเป็นคนละเอียดอ่อน ไม่ใช่เรื่องเสื้อผ้าอย่างเดียวเท่านั้น แม้แต่เครื่องประดับ หล่อนก็ไม่ได้มีมากมาย และหลายประเภทเหมือนอย่างที่พี่สาวมี เนื้อตัวหล่อนไม่มีเครื่องประดับแพรวๆ ไม่ว่าของแท้หรือของเทียม แต่พี่สาวหล่อนมักจะมีเครื่องทองเครื่องประดับเต็มเนื้อตัว ถ้าหากหล่อนจะมีบ้าง ก็เป็นเพียงเครื่องเงินเก๋ๆ อย่างต่างหูหรือสร้อยคอที่หล่อนถูกใจเท่านั้น พ่อกับแม่มีลูกสาวสองคน แต่ต่างกันมากมายทั้งๆที่หน้าตาไม่ต่างกันมากนัก นพวรรณเก็บเงินเก่ง หล่อนใช้แต่สิ่งที่เห็นว่าควรใช้จ่ายเท่านั้น แต่พี่สาวใช้เงินเก่งอย่างชนิดที่ว่าไม่เคยพอ เท่าที่ได้รับรายเดือนเลย อีกหน่อยนุชก็ได้เงินเดือนมากกว่ายายนบอยู่แล้วล่ะค่ะ นุชเรียนมาทางด้านนี้ ก็ต้องแต่งตัวเป็นธรรมดา จะทำตัวปอนๆอย่างนบได้ไงคะ พี่สาวมักจะว่าอย่างนี้ทุกที แม้หล่อนกับพี่สาวจะดูเหมือนไม่รักใคร่กันนัก แต่ก็ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันสักที คงเพราะนพวรรณไม่เคยถือสาคำพูดของพี่สาวนั่นเอง อีกอย่างคงเพราะไม่มีเวลาใกล้ชิดกันเท่าไหร่ นพวรรณหยิบด้ายมาสอดเข้ากับเข็มปัก เพื่อปักผ้าต่อ ขณะรองานที่สมัครเอาไว้ หล่อนอาจจะปักผ้าได้ผืนใหญ่ จำลองท้องทุ่งงดงามเอาไว้ได้ทั้งหมดก็ได้ ทุ่งปศุสัตว์ที่หล่อนเคยฝันว่าจะได้เป็นเจ้าของ ซึ่งมันคงเป็นได้เพียงภาพจำลองบนผืนผ้าเท่านั้น มีเสียงเคาะประตูพร้อมกับเสียงเรียกของเด็กในบ้าน โทรศัพท์ค่ะคุณนพ นพวรรณวางงานในมือ และออกมารับโทรศัพท์อย่างเงียบๆ ไม่ตื่นเต้นเหมือนก่อนๆอีกแล้ว แต่ก่อนหากได้ยินเสียงโทรศัพท์ หล่อนมักจะผวาเข้าไปรับ เพราะหวังว่าอาจจะเป็นจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ที่หล่อนสมัครงานเอาไว้ และโทรมาเรียกตัว แต่ตอนนี้เมื่อผิดหวังบ่อยๆเข้า ความหวังของหล่อนก็เลยไม่ได้ตั้งมั่นกับมันเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพียงเพื่อนคนใดคนหนึ่ง ส่งข่าวคราวมาเหมือนเคย สวัสดีค่ะ นพพูด หล่อนกรอกเสียงไปตามสาย และต้องถือกระบอกโทรศัพท์ค้างไว้ทีเดียว เมื่อได้ยินเสียงปลายสาย คุณนพวรรณนะคะ เราโทรมาจากสำนักงานของไร่กลางดงค่ะ เพื่อนัดวันสอบสัมภาษณ์งาน ตำแหน่งเจ้าหน้าที่เกษตรของฟาร์มกลางดงที่คุณสมัครเอาไว้ นี่นพวรรณกำลังจะได้งานแล้วงั้นหรือ หญิงสาวตื่นเต้นดีใจ เมื่อจดนัดหมายจากทางนั้นเรียบร้อยแล้ว บางทีหล่อนอาจจะสอบไม่ผ่านก็ได้ หนึ่งเสียงเตือนตัวเอง ความลิงโลดในใจเจือจางลงไปบ้าง ใช่สินะ หล่อนเคยผิดหวังจากการสอบสัมภาษณ์มาบ้างแล้วนี่นา ใช่ หรือบางทีหล่อนอาจจะสอบได้ ขอให้ได้งานทำทีเถอะนะ หล่อนจะไม่เกี่ยงเรื่องเงื่อนไขหรือความยากลำบากเลยเชียว หญิงสาวได้แต่คิดอย่างหมายมั่น พ่อขาแม่ขา นบได้งานแล้วค่ะ นพวรรณบอกอย่างดีใจ เมื่อกลับมาพบว่าพ่อกับแม่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น อะไรกันนบ เสียงดังเชียวลูก แม่ปลามแต่ก็ตื่นเต้นไปกับลูกสาวด้วย นบได้งานแล้วค่ะแม่ เขาให้นบไปทำต้นเดือนนี้เลย ไม่เห็นคุยให้ฟังเลยว่างานอะไรที่ไหน พ่อถามขึ้นบ้าง นพวรรณเล่ารายละเอียดให้พ่อกับแม่ฟัง ว่าไร่กลางดงอยู่ที่ไหน และมีกิจการงานในรูปแบบใด บริษัทเขาก็มั่นคงใหญ่โตดีหรอกนะ แต่ว่าลูกต้องไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะสิ แม่บอกอย่างเป็นห่วง ทางบริษัทเขามีที่พักให้ค่ะ มันจะปลอดภัยดีหรือเปล่าไม่รู้นะ แม่ไม่วายห่วง เยนบน่ะโตแล้วนะคุณ แล้วก็ไร่นั่นก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นี่ ใช่ค่ะไม่ไกลกรุงเทพเลย เงินเดือนเขาก็ให้อย่างที่เราเสนอไป ค่าเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการต่างๆ เขาก็ดีมากเลยนะคะ หล่อนบอกอย่างตื่นเต้น พ่อกับแม่มองตากัน และรู้ว่าไม่มีทางทัดทานลูกได้ ในเมื่อลูกไปทำงาน ในเมื่อรู้แล้วแต่แรกว่าการเรียนในสาขาวิชาชีพนี้ ต้องออกต่างจังหวัดเสียเป็นส่วนใหญ่ ถ้าไม่คิดจะเป็นนักวิชาการหรืออาจารย์สอนหนังสือ พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงนบหรอกค่ะ รับรองว่านบดูแลตัวเองได้แน่นอน หล่อนบอกอย่างมั่นใจ ไม่แน่นะคะ อาจจะได้เจอเจ้าของไร่ มีที่ดินมากมายมหาศาล ขอแต่งงานกับนบก็ได้ เสียงนีรนุชสอดแทรกขึ้นมา ยายนบจะได้เลิกฝันลมๆแล้งๆเสียที เรื่องที่จะมีที่ดินเป็นของตัวเอง ได้เป็นเจ้าของไร่เล็กๆที่ไหนสักแห่งหนึ่งน่ะ น้ำเสียงของพี่สาวล้อเล่นแกมหัวเราะเยาะในความฝันของน้องสาว นั่นสิคะ บางทีนบอาจจะได้ดีอย่างที่พี่นุชว่าก็ได้ค่ะ นพวรรณบอกแจ่มใสไม่ถือสาพี่สาว อย่าพูดกันเป็นเรื่องเล่นๆหน่อยเลยลูก เรื่องคู่ครองน่ะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ อย่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องสนุก นุชก็เหมือนกันเรื่องคบผู้ชายไม่ซ้ำหน้าน่ะ แม่ว่าเพาๆไว้บ้างเถอะนะ ผู้หญิงน่ะ ถึงจะเก่งกาจเอาตัวรอดได้อย่างไร ก็มีวันพลาดได้นะลูก แม่ปลาม แม่ต้องสอนลูกสาวคนเล็กของแม่มากกว่าค่ะ เพราะไร้เดียงสาเรื่องความรักนะคะ แต่นุชน่ะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ พ่อกับแม่มองหน้ากันแล้วส่ายหน้าไม่เห็นด้วยกับลูกสาวคนโตเลย นีรนุชนั้นมั่นใจในตัวเองเหลือเกิน และสักวันหนึ่ง อาจพลาดพลั้งในความประมาทกับชีวิตนี้ก็ได้ เราอย่าไปถือพี่เขาเลยนะ แม่บอกลูกสาวคนเล็ก ถือเรื่องอะไรคะ เพราะความตื่นเต้นที่จะได้งานทำ ทำให้นพวรรณไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่สาวเลย ไม่สนใจก็แล้วไปเถอะนะ พ่อกับแม่ยิ้มให้ลูกสาวคนเล็กอย่างเอ็นดู และหวังว่านพวรรณจะได้งานที่ดี และมีความสุขกับการทำงานอย่างที่เจ้าตัวหวังบ้าง นพวรรณฉลองเล็กๆกับเพื่อนสนิทสามคนในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเพื่อนรักเป็นคนเลือก ขอเลือกร้านแพงๆหน่อยนะ ในฐานะที่นบได้งานเงินเดือนมากกว่าใครๆ ต้อมบอกอย่างคลึกครื้น แต่นบต้องลำบากมากกว่าใครๆ ไม่มีใครเห็นใจบ้างหรือไงจ๊ะ นพวรรณโวยกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน ใจของหล่อนเบิกบานนักที่จะได้ทำงาน และเป็นงานที่หล่อนปรารถนาที่จะทำ หล่อนไม่อยากเรียนต่อโท ไม่อยากเป็นครูสอนวิชาเกษตร ที่มีเพียงที่ทดลองนิดหน่อย และไม่มีปัญญาเป็นเจ้าของฟาร์มด้วยตัวเอง ดังนั้นการทำงานในฟาร์ม จึงเป็นงานที่หล่อนใฝ่ฝันนักหนา ใช่ แต่ว่าบางทีนะ ตัวอาจจะได้เป็นดาราที่นั่นก็ได้ กุ๊กไก่บอกยิ้มยิ้ม มันเกี่ยวอะไรกับการเป็นดาราด้วยล่ะ ทุกคนถามอย่างประหลาดใจ ก็ดาราในฟาร์มไง ยังไม่เข้าใจอยู่อีก โถเอ้ย ไม่ใช่เรื่องเข้าใจยากเลยนะ ตัวลองนึกดูสิ ว่าตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็สวย ขอย้ำนะ ว่าตัวเป็นคนสวยมากนะนบ กุ๊กไก่คนอารมณ์ดีบอกอย่างรื่นรม ตัวก็จะต้องเด่นกว่าทุกคนที่นั่น ไม่ว่าเจ้าของฟาร์ม คนงานหรือแม้แต่ดาราสัตว์ โถเอ้ย เสียงคนอื่นๆร้องเกือบจะพร้อมกัน นึกว่าเรื่องอะไร นายล่ะก็ชอบฝันหวานเสียเรื่อยเลย ไม่ได้ฝันหวานนะยะ แต่เป็นการให้กำลังใจตัวเองต่างหาก ก็ดีเหมือนกันนะ เออ แต่อย่าไปฝันว่าจะได้เป็นแฟนกับเจ้าของฟาร์ม หรือทายาทเจ้าของฟาร์มเข้าให้ล่ะ เดี๋ยวจะฝันสลาย นพวรรณได้แต่นั่งฟังเพื่อน ยิ้มบ้างหัวเราะบ้างอย่างมีความสุข ทุกครั้งที่ได้รวมกลุ่มกันครบทีมอย่างนี้แล้วก็ จะเป็นวันที่หล่อนมีความสุขทุกที ความสนุกสนานคลึกครื้นแบบจริงใจ ซึ่งต่อไปหล่อนจะต้องสร้างเพื่อนใหม่ เมื่อทำงานในที่ใหม่ และแน่นอน ชีวิตการทำงานไม่เหมือนกับการเรียนเป็นแน่ ข้อนี้นพวรรณเตือนตัวเองอยู่แล้ว หล่อนผ่านการฝึกงานมาเป็นอย่างดี และมีความมั่นใจในการทำงานของตัวเอง แต่ก็เตือนตัวเองว่าการทำงานทุกอย่างทุกอาชีพ ต้องมีอุปสรรคเสมอ หากมีปัญหาหล่อนจะสู้ให้ถึงที่สุด ถึงวันเตรียมเสื้อผ้า นพวรรณพับผ้าผืนใหญ่ ที่หล่อนปักลายในยามว่างใส่กระเป๋าไปด้วย พร้อมกับอุปกรณ์ด้ายปัก และเข็มพร้อมกับหนังสืออ่านเล่น พยายามตรวจดูข้าวของสำคัญสำคัญ ที่ต้องใช้อย่างครบถ้วน เพื่อจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนไปหาข้างหน้า หล่อนยังไม่รู้ว่าที่นั่นเป็นอย่างไรบ้าง คืนนั้นก่อนการเดินทาง หล่อนหลับฝันถึงฟาร์มกลางดงที่ว่า และคืนนั้นหล่อนฝันถึงฟาร์มกว้างใหญ่ ที่มีสัตว์ต่างๆมากมาย เรามีกิจการสัตว์ครบวงจร มีผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ ที่จะผลิตจากพืชในไร่ มีสัตว์เลี้ยงพันธุ์ดี มีเครือข่ายงานอย่างครบวงจรให้คุณแสดงความสามารถ ในความฝันของหล่อนนั้น รู้สึกว่าตัวเองร่าเริงเบิกบาน ราวกับเป็นเจ้าของฟาร์มเองทีเดียว เพื่อจะตื่นขึ้นมาพบกับความจริงที่ว่า การทำงานที่นี่คงไม่ใช่เรื่องสบายๆเลย นพวรรณเดินทางโดยรถไฟ และเข้าถึงไร่เกือบจะเย็นแล้ว โดยหล่อนไม่ได้นัดหมายกับทางนั้น แต่ว่าจ้างรถรับจ้างให้เข้าไปส่ง เมื่อไปถึงหล่อนก็ถามถึงผู้จัดการที่นั่น และมีคนพาหล่อนเข้ามาในตัวสำนักงาน นพวรรณมองรอบๆตัว ด้วยความตื่นเต้นไม่น้อยทีเดียว เพราะจะว่าไปแล้วที่นี่กว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยสีสันงดงามกว่าที่หล่อนคิดไว้เสียอีก ผู้จัดการกลับไปแล้วค่ะ ผู้ช่วยงานคนหนึ่งรายงาน ถ้าอย่างนั้นดิฉันจะพบใครได้บ้างคะ ที่จะรายงานตัวได้ ผู้ช่วยผู้จัดการสอบถามถึงหน้าที่ที่นพวรรณจะมาทำ และบอกหล่อนอย่างมีอัธยาศัย คุณน้องพบคุณพนาก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้เด็กพาไปพบ ขอบคุณค่ะ นพวรรณขอบคุณใจจริง การมาในสถานที่แห่งใหม่ที่ไม่คุ้นเคย แล้วได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้มและน้ำใจเช่นนี้ ทำให้หล่อนมีกำลังใจ ที่นี่เรามีการทำงานแยกเป็นแผนกแผนกไปนะ ส่วนที่นี่เป็นส่วนกลาง ที่จะประสานงานอีกทีหนึ่ง พี่ชื่อชนิดาทำงานอยู่ที่นี่จ้ะ น้องชื่อนพวรรณค่ะ เรียกนบเฉยๆก็ได้นะคะ นพวรรณหวังว่าหล่อนจะได้มีโอกาสมาพบกับชนิดา สาวใหญ่ท่าทางใจดีในโอกาสหลังอย่างแน่นอน เพราะสายตาที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างมีมิตรไมตรีเต็มเปี่ยมทีเดียว นั่งรออยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปตามคุณพนาให้ คนงานที่พานพวรรณมาหันมาบอก เมื่อห้องทำงานฝ่ายผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ไม่มีใครอยู่ นพวรรณมองไปรอบๆห้อง ซึ่งค่อนข้างกว้างขวางอย่างแปลกตา สภาพทั่วๆไปของที่นี่ดูทันสมัยมากทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้เครื่องมือต่างๆ ที่หล่อนได้เห็นอยู่ในตอนนี้ ล้วนแต่ดูทันสมัย คงมีงานสนุกๆให้หล่อนทำแน่นอน